อ่ะมา ไม่ไม่ไม่ต้องก้มมาเยอะเอาแค่นี้พอเออพอแล้วเอาพูดไปพูด ตาตาเหลือกไว้มาตาเหลือก พูดแล้ว หันไปฝั่งนู้นพูดฝั่งฝั่งนู้นหันมาเออเออพูดกลับมาแล้ว แล้วก็โยกตัวหันไปฝั่งนู้น เออ เออ ตัวโยกเอา พูดไปพูดไปหันไปทางนู้น เอา เอาพูดไป หันพูดไปหันซ้ายหันขวา หันไปฝั่งอีกฝั่งนึงเออพูดไปเออพูดไปด้วยหันไปฝั่งนู้นไปพูดฝั่งนู้น ไม่อีกฝั่งนึงเออพูดไป